สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Paknarin Beauty วันนี้นะคะพี่ภัคภูมิใจนำเหนอ บี บี ครีมนะ ที่สำหรับสายคนเป็นสิวน่าจะชอบ นั่นก็คือ BKAcneBB Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  Anti Pollution เอ็น เอฟ ตัวนี้นะคะเป็น บี บี สูตรใหม่ของ บี เค ซึ่งเขาบอกเลยว่าปกปิดคูณสอง คุมมันคูณสอง ให้ความเบาสบายผิวอีกด้วยนะตึ๊บ ก็ เทดูค่ะเทเท่านี้นะคะ เนื้อ บี บี เป็นติ่งเหลืองนะคะ เป็นเนื้อออกเหลืองก็เหมาะกับชาวเอเชียอย่างบ้านเราโดยเฉพาะเลย เนื้อ บี บี ตัวนี้นะคะ มี texture ที่ปกปิดอะมีความแบบไม่บาง มาปาดกันลงบนหน้าเลยนะคะ รอบแรกเนี่ย เดี๋ยวพี่ภัคจะทำครึ่งหน้าก่อน แต่พี่ภัคจะบิวสองครั้ง เพราะว่าเขาบอกว่าเขาให้ความปกปิดคูณสองเลยนะ คือเราจะดูเลยว่าความ ปกปิดความเกลี่ยแบบขั้นสุดของเราเนี่ย จะปกปิดได้มากเหมือนที่เขาเคลมไหมนะ เจ้าตัว บี บี ตัวนี้นะเขาแบบชูข้อดีของเขามาให้สามข้อหลักๆเลยนะคะ นั่นก็คือยับยั้งปกปิดแล้วก็ฟื้นฟูนะคะ ยับยั้งเนี่ยเขาก็บอกเลยว่ายับยั้งการเกิดสิวนะ แล้วก็ปกปิดควบคุมความมันด้วย ก็ บี เค ก็เด่นเรื่องแบบสิวเนาะปัญหาสิวเนาะเป็นทำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางออกมาในในลายของ สิวอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้คือที่พี่ภัคเกลี่ยลงบนหน้า ครึ่งหน้าด้วยนิ้วมือ จะเห็นว่าเขาให้ความปกปิดเลิศอยู่นะ ใช้นิ้วมือเกลี่ยก็ง่ายอยู่นะ แล้วก็ บี บี เนี่ยแห้งแล้ว อาจจะมีความแบบแอบหนึบๆนิดนึงแต่เริ่มแห้งแล้วนะคะ ปึ๊บแรกเนี่ยเห็นครึ่งหน้าเราก่อนว่าทำให้ผิวหน้าของเราดู smooth ขึ้น ดูเรียบร้อยขึ้น ดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ แต่เราต้องการให้เขาปกปิดมากกว่านั้นค่ะ ขั้นที่สองเนี่ยพี่ภัคจะใช้กับฟองน้ำรูปไข่ชุบน้ำหมาดๆนะคะ แล้วบิวเพิ่มอีกทีหนึ่งดูว่าเขาจะให้ความแตกต่างมากขึ้นไหมระหว่างหน้าฝั่งนี้กับหน้าฝั่งนี้เราจะให้เห็นกันชัดๆเลยนะ นี่บิวเพิ่มนะ พี่ภัคว่าให้ความกริบอยู่นะ ก็โอ้โหคนเป็นสิวหรือว่า โหน้อยคนมากนะที่จะไม่มีปัญหาสิวเกิดขึ้นบนใบหน้านะ โอ้แล้วใช้ตัวนี้พี่ภัคว่าดีนะอ่ามีดีข้อที่สองเขาบอกว่าปกป้อง ปกป้องผิวจากแสงแดดมลภาวะต่างๆก็ ไม่ต้องกลัวเลย แล้วก็ค่า เอส พี เอฟ สูงมาก เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกอ่ะห้าสิบ แล้วก็บวก แล้วก็ พี เอ แล้วก็บวกบวกบวกอ่ะอ่ะ เออ ไม่ไม่ปกป้องได้ยังไงนะ อันนี้เดี๋ยวพี่ภัคจะบิวใต้ตาด้วยนะคะ ช่วงนี้ใต้ตาดำมาก เอ๊ มีดีที่สามของเขานะคะ เขาบอกว่าช่วยฟื้นฟู ตัวนี้เนี่ยช่วยฟื้นฟูผิวของเราให้แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็สูตรลับของ บี เค นะ เขาบอกว่าเป็น Double Technology ซึ่งเป็นเทคโนโลยีจากประเทศเกาหลี ตัวนี้นะคะหลักๆก็คือช่วยปลอบประโลมผิวจากการระคายเคือง แล้วก็ช่วยลดปัญหาการเกิดสิวด้วยสำหรับตอนนี้เนี่ยคนที่มีปัญหาสิวอุ้ยเขามีนวัตกรรมมากมายนะคะ มีเครื่องสำอางที่ทำมารองรับเราเนาะเขาคนเป็นสิวหรือว่าคนที่มีปัญหาจุดด่างดำหรืออะไรอย่างนี้นะคะอ่าเรามาดูครึ่งหน้าค่ะ จะเห็นว่าด้านเนี้ยปกปิดเลยอะคือจุดด่างดำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะมันมันหายไปเลยนะคะ มันก็ปกปิดได้อะเฮ้ย มันเกินเบอร์ บี บี หมดเวของสิวแล้วนะ เออ มันมันก็ปกปิดได้ดีนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งค่ะ ตรงนี้พี่ภัคก็มีนี่นะ เนี่ยมันปกได้ มันปิดได้นะคะ พี่ภัคก็ได้แต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาสรุปกันเลยเนาะกับเจ้า บี เค บี บี Acne ตัวนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นสูตรใหม่เนี่ย แต่ว่าเขาเป็นสูตรใหม่ที่ออกมานานแล้วนะ แล้วก็พี่ภัคก็ ให้เลยว่าถ้าเขาไม่เจ๋งจริงนะ เขาไม่ได้แบบขายดีแบบปับปับอย่างนี้นะ เพราะว่าเข้าเซเว่นทีไรนะ ตัวเนี้ยเหลือซองนึงหมดแล้วหรืออะไรเงี้ยตลอดเลยนะ เรามาดูกันค่ะว่าหน้าพี่ภัคจากที่แต่งเสร็จแล้วเป็นยังไงสมคำเคลมของเขาไหมเจ้า บี บี ตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีผิวแห้งหรือผิวผสม ไม่จำเป็นจะต้องลงแป้งทับแต่อย่างใดก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาพอเซ็ตกับหน้าแล้วเนี่ยให้ความแห้งแล้วก็เรียบเนียนไปกับหน้าเลยนะคะ แต่ถ้าคนที่มีผิวมันมากๆ กลัวว่าระหว่างวันจะเมือกจะกองไหมเซตทับด้วยแป้งก็ได้ค่ะ แป้ง translucent หรือแป้ง อะไรก็ได้ที่คุณแบบเออคุณพอใจนะคะ ตัวนี้เนี่ยมาพูดถึงเรื่องคุมมันกันก่อน ถ้าคนที่มีผิวแห้งถึงผิวผสมเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะคะ หน้าก็จะผ่องอย่างนี้ตลอดทั้งวันไปเลย ส่วนคนที่มีผิวมันนะ ถ้าอยู่ในห้องแอร์เนี่ยอาจจะแบบแค่แบบเอาทิชชู่ซับๆหน้าอย่างนั้นก็พอนะคะ แต่ว่าถ้าออกไปกลางแจ้งนี่ก็อาจจะต้องใช้กระดาษซับมันบ้างนะ กลางแจ้งที่มีเหงื่อที่มีความร้อนนะ ตัวนี้ก็อาจจะแอบแบบว่าเออคุณแอบจะต้องซับมันนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องปกปิดเนี่ยดูกันที่หน้าเราเลยค่ะว่า หน้าไม่มีรอยแล้ว ยกเว้นไฝนะคะ คือหน้าก็เนียนไปเลย เรียบไปเลย กริบไปเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ให้ความแบบ เบาสบายนะ เออ เป็น บี บี ที่ปกปิดเบาสบาย แล้วก็คุมมันได้ดีด้วย แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ชอบทาครีมกันแดดซ้ำซ้อนอะนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีค่ากันแดดมาให้คือ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 ด้วย เราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้กันแดดก่อนที่จะลงตัวนี้ก็ได้ ลงตัวนี้ไปเลยก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกันแดดเนี่ยเราต้องใช้ในปริมาณที่ ผิวของเราต้องการด้วยนะก็คือเราควรใช้กันแดดในปริมาณสองข้อนิ้วมือหรือหนึ่งเหรียญสิบเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้ตัวนี้ต้องการความปกปิดก็คือบิ้วสองรอบพี่พักว่าโอเคอะสำหรับอย่างพี่พักอย่างเงี้ยก็คือบิ้วสองรอบพี่พักก็ไม่จำเป็นจะต้องลงกันแดดเลยก็ได้ตัวนี้นะคะเขามีแบบหลอดด้วยแบบหลอดเนี่ยก็อยู่ที่สามสิบห้ากรัมสามร้อยแปดสิบเก้าบาทก็หาซื้อได้ตามวัตสัน Eve and Boy นะคะ ส่วนแบบซองอยู่ที่สี่สิบเก้าบาทเองหาซื้อแบบว่าเดิน เข้าไปตามเซเว่นเนี่ยไปเจอก็ไปซื้อมาได้เลยนะคะมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาไม่มีแทบนะทุกสาขาเลยค่ะก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากหาซื้อมาลองเล่นนะก็ไปซื้อมาลองเล่นได้นะแต่พี่ภัคเชื่อว่า อืมเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ดูคลิปพี่ภัคเนี่ย น่าจะเคยใช้เขาอยู่แล้วล่ะเนาะเราก็มาตอกย้ำกันอีกทีค่ะว่าของที่แบบเอ้ยคุณภาพดีราคาไม่แรงจับต้องได้เนี่ยแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็เหมาะสำหรับคนเป็นสิวเนี่ยตัวนี้เนี่ยคุณควรไปซื้อมาติดบ้านไว้เป็น บี บี สามัญประจำบ้านเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะพี่ภัคก็ต้องขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปวิดีโอหน้าพี่ภัคจะมารีวิวอะไรจะพาไปกินอะไรหรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามพี่ภัคนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ อ้าย